อ้าว สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ช่างมาแล้ว ช่างมาแล้วนะคะ มาค่ะ มาดูลูกค้าท่านนี้ของช่างนะคะ ทั้งหยิก ทั้งยาว ทั้งหนา แล้วก็ทั้งฟู สารพัดนะคะ กับทรงผมลูกค้าท่านนี้นะคะ ของช่างนะคะ อ้าว เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าช่างจะทำอย่างไรเป็นอันดับแรกนะคะนี่ อันดับแรกเพื่อนๆ ถ้าใครเคยได้ดูคลิปช่างเนาะ เราก็ต้องหวีเช็คงานลูกค้าก่อนว่า ยาวมากยาวน้อยแค่ไหน ฐานผมไปทางไหนบ้าง ก็เหมือนเดิมนะคะ ช่างก็หวีลงมา หวีลงมาแล้วก็ตัดความยาวค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครเคยดูคลิปช่างเนาะ ช่างก็ไม่ต้องใช้มือจับนะคะใช้หวีในการกะเกณฑ์นะคะ ในการตัดความยาวของฐานผมด้านบนนะคะ สักประมาณเหนือฐานใบหูด้านบนประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ อ่า หลังจากนั้นช่างก็ใช้กิ๊บเหน็บเพื่อที่จะไม่ให้ฐานผมด้านบน มันมีความหนาแล้วก็เยอะเกินไปเนาะ ช่างตัดความยาวเสร็จหนีบเสร็จปุ๊บ มันก็ดูไม่รกรุงรังมากนะคะ ก็ช่างก็เริ่มด้วยเหมือนเดิมนะคะอย่างที่ช่างเคยทำเอาท้าย ท้าย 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 ช่างก็ใช้เบอร์สามนะคะ เพื่อนๆ ในการไถกรอบฐานทรง แล้วก็ตัดความยาวของฐานผม ทรงนี้นะคะ ลูกค้าเปิดข้างหลังดำเบอร์สามนะคะ แต่ก็เหมือนเดิมแหละเพื่อนๆ มันก็ทรงเดิมๆ อะไรมันก็เดิมๆ แต่ถามว่าเราตัดกันได้หรือยังถ้าเพื่อนๆใช้อุปกรณ์คล่องเนาะ เพื่อนๆก็สามารถขึ้นเบอร์อะไรตามที่เพื่อนๆอยากจะขึ้นก็ได้ แล้วก็ดีไซน์ยังไงก็ได้ที่เพื่อนๆอยากจะทำให้ลูกค้าออกมาหล่อนะคะ ออกมาหล่อ ออกมาดูเท่ตามฐานผมฐานศีรษะของลูกค้านะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวช่างจะให้ดูทีละข้าง พอช่างใช้เบอร์สามคีนแล้วช่างก็ใช้เบอร์หนึ่งขึ้นฐานจรแล้วก็ปรับเป็น หนึ่งจุดห้า สะบัดรอบขอบกรอบฐานทรงของลูกค้านะคะ อ่า เห็นไหม พอมาถึงด้านจรปุ๊บก็เบอร์ศูนย์ ขึ้นไปอีกหน่อยนึงบนฐานใบหูก็ปรับเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า โดยการปรับเฟดฟันรองนะคะเพื่อนๆ นี่ แล้วก็สะกิดสะกิดสะกิดขอบด้านข้างหน่อยประหยัดเวลาในการใช้หวีเล็กนะคะเพื่อนๆ ทรงมันก็ประมาณนี้เนาะ นี่มาดูการกันด้านหน้า ด้านหน้าของฐานผมช่างจะกันเฉพาะลูกผมนะ ช่างจะไม่เอาผมของลูกค้าด้านหน้าออกมาสักประมาณเซนนึง แล้วก็ตัดความยาวออก ช่างจะไม่ทำนะคะเพื่อนๆ ช่างจะใช้วิธีการเหน็บกิ๊บ ถ้าลูกผมตรงไหนที่มันร่วงลงมา ช่างก็จะกันให้มันตรง ช่างจะไม่กินเข้าไปลึกนะเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆไปตัดวินเทจบางร้านเนี่ยเขาจะต้องเอาผมด้านหน้าลูกค้าออกมาสักประมาณครึ่งเซน แต่ช่างจะไม่ทำอย่างนั้นเนาะ เพราะว่าลูกค้าบางคนเวลาผมยาวออกมาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ชอบ มันก็จะสวยเฉพาะเวลาที่เราตัดให้ลูกค้าออกไปเนาะ พอหลังจาก สองสาม อาทิตย์ผมด้านหน้าเขายาวแล้ว บางคนเขาก็ไม่ชอบเนาะ ที่จะมีผมด้านหน้าอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ อ่า เพื่อนๆก็มาดูเทคนิควิธีการเก็บหวีส่วนด้านข้าง มันไม่มีอะไรนะเพื่อนๆ วางตามกะโหลกศีรษะนะคะ เนี่ยที่ช่างให้ดูทั้งหวีใหญ่ทั้งหวีเล็ก ส่วนถ้าทำยังไงให้เปิดข้างหลังดำ แล้วช่วงของเฟด ต่อหูด้านหน้ามาหูด้านหลังทำให้มันสวย ก็ช่างก็เคยพูดไปแล้วเนาะ วางหวีให้กลาง ตรง ส่วนใบหู แล้วเราก็ ใช้ปัตเตอร์เลียนตัดตรงขึ้นไปเลย อ่า มาดูส่วนด้านหลัง ส่วนด้านหลังที่ช่างขึ้นเบอร์สาม อ่า บางทีเราก็ยังต้องมาเก็บรายละเอียด ส่วนไหนที่เราไถแล้วมันยัง มีความสั้นยาวไม่ balance เราก็ใช้หวีช่วยในการเก็บ ส่วนท้ายทอยด้านล่างเนี่ย ถ้าเพื่อนๆต้องการความรีบความไวเนาะ เพื่อนๆใช้เบอร์หนึ่งก็ได้ เบอร์ หนึ่งจุดห้า สะบัดก็ได้ แต่วันนี้ช่างทำให้เพื่อนๆดูก็คือการใช้หวีเลยนะคะ ในการเก็บรายละเอียดส่วนด้านหลังนี่มาด้านข้างก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ใช้เบอร์หนึ่งแล้วก็ปรับเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะคะ ส่วนจอนก็เหมือนเดิมค่ะ เบอร์ศูนย์แล้วก็ปรับเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า เห็นไหม ส่วนด้านหน้าของช่างเห็นไหม ช่างก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนเนี่ยเก็บเฉพาะส่วนที่เป็นลูกผมนะคะ ช่างจะไม่ดึงความยาวออกมา แล้วก็กันให้มันเหลือหนึ่งนิ้วหนึ่งเซน เหมือนทรงวินเทจทั่วไปเนาะ ช่างจะตัดตามพื้นฐานของความสวยและก็ความเป็นจริงของฐานผมเนาะ เพื่อไม่ให้ลูกค้าดูฐานผมกว้างมากเกินไป ก็เหมือนเดิมเก็บด้านข้าง เนี่ยเห็นไหม ส่วน ส่วน ส่วนใบหูเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไม่ต้องดูกระจกเลยเพื่อนๆ เราวางหวี เราวางหวีให้ถูกต้อง แล้วเราก็ตัด ไม่แหว่งนะคะเพื่อนๆ เออ เห็นไหม ด้านข้างก็จะเฟดเงาสวย เห็นไหมคะ ช่างก็เห็นไหม สังเกตช่าง ช่างดูกระจกไหม ช่างไม่ตัดไปดูกระจกไปนะคะ ช่างก็ดูแต่ผมลูกค้ากับหวีกับปัตเตอร์เลียนนี่แหละ อย่าให้มันไป ตกหวี เดี๋ยวผมลูกค้าก็ จะแหว่งนะคะเพื่อนๆ ถามว่าเคยแหว่งไหม แหว่งค่ะ แหว่งมี แต่ว่าการที่เราเป็นช่าง ถ้ามันแหว่งแล้วเราก็ต้องแก้ให้มันให้ได้เนาะ อ่า แหว่งอย่างนี้เราจะแก้ยังไง อ่า มันก็ต้องมีพลาดกันบ้างนะ ไม่ใช่ว่าตัดมานานแล้วจะไม่พลาด บางทีลูกค้าหลับบ้าง ช่างใจร้อนบ้าง ช่างรีบบ้าง ตกหวีบ้าง ก็มีนะคะ แต่ส่วนมากก็น้อยเนาะ อ่า มาดูวิธีการตัดส่วนด้านบนเห็นไหม พอเราตัดความยาวออกไปตั้งแต่ก่อนที่เราจะเหน็บกิ๊บแล้วเนี่ย มันจะช่วยประหยัดเวลานะคะ ในการที่เรามาเก็บกรอบฐานทรงด้านบนโดยรอบเนี่ย มันก็จะง่ายขึ้นไปอีกนะคะเพื่อนๆ ทำให้เราประหยัดเวลาในการตัดความยาวไป โดยใช้ปัตตาเลี่ยนเนี่ย ถ้าปัตตาเลี่ยนมันจะตัดผมได้เยอะเนาะ ถ้าเรามัวมันหนีบกรรไกรอยู่เนี่ย โห ถ้าหนาอย่างเงี้ยใช้เวลานานนะคะเพื่อนๆ ช่อด้านบนก็เหมือนเดิมนะ ช่อกลาง ช่อซ้าย ช่อขวา และช่อกลาง เอียง สี่สิบห้า องศา ซ้ายขวา ปกติเหมือนเดิมเลยนะคะเพื่อนๆ ที่ช่างเคยทำให้เพื่อนๆดูเนาะ เออ จากคลิปที่แล้วเพื่อนๆใครติดตามคลิปที่แล้วช่างบ้างไหม ที่ลูกค้าช่างมาจากบางนาที่มาตัดผมกับช่างบอกว่าผมไปตัดแถวบ้าน ตัดยังไงก็ไม่ได้ทรงเดิม บอกต่ำก็ได้สูง บอกต่ำก็บอกว่าฐานผมอย่างเงี้ยตัดไม่ได้หรอกครับคุณอา ฐานผมคุณอาเนี่ยตัดอย่างนี้ไม่ได้ต้องตัดสูงได้อย่างเดียว อ้าว แล้วทำไมช่างตัดได้ใช่ไหมคะ พอช่างตัดได้ปุ๊บก็ได้มาเป็นลูกค้าประจำมาจากบางนา ลูกค้าช่างเนาะ ถึงจะอายุมากแล้ว แต่ก็ยังชอบนะคะ ผู้ชายเนาะ ที่ช่างเคยบอกไป ยังไงก็ชอบในเรื่องของความหล่อของฐานผมของทรงผมนะคะ ยังไงก็เนาะ เพื่อนๆก็ไม่ช่าง ไม่ใช่ว่าช่างตัดประจำประจำแล้วไม่พลาดนะ มันก็มีพลาดนะเพื่อนๆเนาะ บางทีเราก็ไม่ได้อธิบายให้ลูกค้าฟัง เออ บางทีเราก็อธิบายให้ลูกค้าฟัง บางทีเนี่ย ทุกคนเคยเจอไหม บางทีมีเด็กมาตัดผม วันนี้ช่างจะใช้มีดโกนกันให้เขาตลอด แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะ ช่างก็ไม่ได้กันให้เขาไป เพราะช่างมีความรู้สึกว่าน้องไม่นิ่ง ช่างคิดว่าไม่ให้บาดเขาดีกว่า ช่างก็เลยไม่ได้ตัดสินใจที่จะลงมีดโกนให้เขา เพราะว่ารู้สึกว่าเด็กบางคนน่ะ มันไม่ใช่ว่าจะนิ่งทุกรอบในการตัดเนาะ เออ ปัญหาที่เกิดก็คือว่า เอ๊ะ ทำไมช่างอะตัดงานไม่เรียบร้อยเลยครั้งเนี้ย ทำไมไม่ลงมีดโกน แต่บางทีการที่เราลืมอธิบายอะเนาะ การที่เราลืมบอกว่า เออ คุณแม่น้องไม่นิ่งนะวันเนี้ย อ่า ช่างจะไม่ลงมีดโกนนะ ช่างก็ไม่ได้พูดเนาะ มันก็คือปัญหาอย่างหนึ่งกับการที่เราเนี่ยเคยทำแบบนี้แล้วเราไม่ทำ แล้วเราไม่ชี้แจงให้ลูกค้าทราบ บางทีมันก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะเพื่อนๆเนาะ เขาก็จะหาว่าเราเนี่ย ทำไมวันนี้ตัดแบบนี้ ทำไมวันนี้ตัดแบบนี้ วันนี้กัน วันนี้ไม่กันนะคะ เพื่อนๆ ก็มีเหมือนกัน แต่ก็ ในความรู้สึกช่างเนาะ ก็ไม่มีช่างคนไหนเนี่ย ที่จะตัดถูกใจลูกค้าทุกคนนะคะ ไม่มี ถึงจะ professional ขนาดไหน ถึงจะจบมาระดับไหน ถึงจะตัดมาแล้วกี่ปี กี่เดือน กี่วัน ก็ไม่มีใครนะคะเพื่อนๆ ที่จะไม่เกิดปัญหากับร้านตัวเอง กับตัวช่างเอง กับลูกค้านะคะเพื่อนๆ ช่างก็เป็น อย่างที่ช่างเคยบอกว่าต่ำมีหลายประเภท แต่ต่ำแบบไหนที่ลูกค้าชอบ บางทีลูกค้าผู้ชายเขาจะไม่พูดเนาะ บางทีเราตัดต่ำดำ แต่เขาชอบต่ำขาว เขาก็ไม่พูด มาสองรอบสามรอบเราตัดให้ เราก็คิดว่าเขาชอบต่ำดำ แต่เขาก็หายไปเลย สรุปแล้วเขาก็ไม่ได้ชอบต่ำดำ เขาก็ชอบต่ำแบบขาวๆ ขอบนิดๆ อ้าว นี่ มันก็คือปัญหาอีกอย่างหนึ่ง อย่างที่ช่างบอกว่า การดีไซน์ การออกแบบ ความชอบของลูกค้า แต่ละคนไม่เหมือนกัน อ่า ถ้าเป็นผมลักษณะอย่างเงี้ย ถ้าให้ช่างตัดต่ำ ถ้าต่ำนิดเดียวมันก็ไม่สวย เพราะผมหนาผมกลางเงี้ย มันก็ต้องต่ำเหมือนออกจะเป็นประมาณเกือบรองทรงกลางนะคะ เพื่อนๆ ถ้าฐานผมอย่างเงี้ย ถ้าลูกค้าสั่งต่ำ ก็ตัดยากเหมือนกันนะ เออ ไม่ใช่ว่าฐานผมทุกทรงเนี่ยมันตัดทรงรองทรงต่ำแล้วจะสวยทุกคน ตัดรองทรงสูงแล้วจะสวยทุกคนก็ไม่ใช่เนาะ ฐานผมแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน บางทีฐานผมมันก็ต้องบังคับทรงในการตัด ไม่ใช่ว่ามันจะตัดได้เหมือนกันทุกทรงนะคะเพื่อนๆ
กรี๊ดสิครับ กรี๊ด
อ่า วันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของช่างนะคะ ตัดยังไงก็ได้ทรงเดิม ช่างคนเดิม ลูกค้าคนเดิม ความยาวก็เหมือนเดิม ถ้าไม่ยาวก็ไม่ได้มาตัดกับช่างนะ สำหรับลูกค้าท่านนี้ บายบาย เพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า